มาทำไม
มึงจะไม่ให้กูเข้าไปหน่อยเหรอ
ผมถามว่ามาทำไม จะมาแกล้งอีกเหรอ
กูทำมึงโกรธ แล้วกูหอบหิ้วของมาขนาดเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรชวิน
ทำดีเพื่ออะไร ตบหัวแล้วลูบหลังงี้เหรอ ไม่ได้ประโยชน์หรอพี่
กูยอมรับนะเว้ย ว่าสิ่งที่กูทำอ่ะมันผิดจริง แล้วกูก็ขอโทษมึงแล้วด้วย แต่พอมึงยังไม่หายโกรธอ่ะ เลยเอาของมาประเคนไถ่โทษมึงนี่ไง ว่า
มึงแกล้งน้องกูไอ้เฮียศร
ไอ้แชมป์บอกมึงเหรอ
ไอ้จิ้นไปทำอะไรให้มึงวะ ทำไมไปแกล้งมันแบบนั้นนะ ไหนรับปากกูแล้วไงว่าจะไม่แกล้ง
กูรู้แล้วว่ากูผิด กูขอโทษมันแล้วไง จะเอาอะไรอีกวะ
เมื่อกี้กูโทรไปหาน้อง มันยังไม่หายโกรธมึงเลยนะเว้ย
ถ้ามึงจะให้กูโอมพวกมึงอะ กูทำไม่ได้หรอกนะ
ถ้ามึงยังเป็นแบบนี้นะเว้ย กูจะบอกป๋าย้ายมึงไปทำงานที่เวียดนามเลย จะได้ไม่ต้องเจอน้องมันอีก จะสอนงานมันเนี่ย ก็ให้อยู่ในขอบเขตดิวะ ไม่ใช่มาแกล้งจนโดนคุณจูนด่าแบบเนี้ย
เออ เดี๋ยวกูจะง้อน้องรักมึงจนกว่ามันจะหายโกรธยังไง พอใจมึงยังไงไทย
เออพอใจแล้วทำไม่ได้ด้วยแล้วกัน แค่นี้แหละ
ถ้ากูทำให้มึงขนาดนี้มึงยังไม่พอใจอ่ะ กูไม่รู้จะทำไงแล้วนะ
พี่ ถ้าพี่คิดว่าการขอโทษแล้วจะทำให้มันหายเลยอะ เป็นไปไม่ได้หรอกพี่ แต่ คำขอโทษพี่ผมจะเก็บไว้แล้วกัน ทีหลังก็ อย่าแกล้งผมแบบนั้นอีก
เราจะกินได้ยัง ไม่หิวข้าวหรอ
ผมไปกินก๋วยเตี๋ยวหน้าปากซอยอะ
แล้วมึงจะให้กูกินหมดนี่คนเดียว
เฮ้ย
กูกลับแล้วนะจวิน
อืม
จวิน มึงจะโกรธอะไรขนาดนั้นวะ นี่มึงจะไม่คุยกับกูเลยเหรอ
ก็คุยอยู่นี่ไง ผมไม่คุยกับพี่ตอนไหน
งั้นมาจูบหน่อย
ไม่อะ พี่กลับไปเลยปะ กลับไปเลย
มึงจะไม่คุยกับกูจริงๆหรอ?